นะคะมุกรายงานมาค่ะจะพาไปดู วันนี้มาสรุปแถลงดราม่านะคะของบอสมินพีชญาภายใต้ The Icon Group ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะที่หลายคนสงสัยค่ะว่าสรุปว่ามินพีชญาเนี่ยเป็นอะไรใน The Icon Group มินบอกว่ามินเป็นพรีเซนเตอร์และควบรวมกับผู้บริหารฝ่ายสื่อสารองค์กรค่ะคือพูดสั้นๆง่ายๆว่า พี อาร์ นั่นเองอ้าวแล้วเป็นบอสมินเป็นผู้บริหารอะไรแบบนี้ มินเคยลงทุนใน The Icon Group หรือเปล่า มินบอกว่ามินไม่ได้เป็นผู้ลงทุนและไม่มีหุ้นส่วนใน The Icon Group นะคะ เป็นเพียงผู้รับจ้างจากบอสพอเท่านั้น แล้วทำควบรวม สองตำแหน่งแบบนี้นะคะ ได้เงินเพิ่มหรือเปล่า บอกเลยว่ามินได้แค่ค่าตัวพรีเซนเตอร์ตามปกติธรรมดาทั่วไปเลย ไม่ได้มีความพิเศษอะไรนอกเหนือไปเลยค่ะหลายๆสื่อที่บอกไปนะคะ โอ้โหบอสเนี่ยจะได้เงินกันฉ่ำเลย คือคนที่แบบไม่ได้ไม่มีก็คืออยู่ล่างๆเลย คนอยู่ที่อยู่หัวหัวคือได้เปอร์เซ็นต์ได้อะไรเยอะมาก มินบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าสำหรับมินนะ คือมินไม่ได้โบนัส ไม่ได้ค่าคอม ไม่ได้เปอร์เซ็นต์อะไรเลย ได้แค่ค่าตัวพรีเซนเตอร์เฉยๆ ถ้าสมมติว่ามีงานออกอีเวนต์หรือว่ามีแบบว่าอะไรของทางแบรนด์อะไรเงี้ย ก็คือจะจ่ายเป็น job ๆไป แล้วมีเป็นเงินเดือนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ มินบอกว่าไม่ได้เป็นเงินเดือน เพราะมินเนี่ยเป็นในฐานะผู้รับจ้างไม่ใช่ลูกจ้างแยกออกไหมเพราะว่าอย่างเช่นลูกจ้างเนี่ยคือจะได้รับเงินเดือนในทุกๆเดือน แล้วก็มีค่าคอมค่าโบนัสอะไรก็แล้วกันไปว่ากันแต่ ถ้าเป็นผู้รับจ้างคืออะไรคืองานสิบไปเป็น job ๆก็คือแบบจ่ายไป job ๆไป ก็มีคนบอกนะคะเนี่ยพวกดาราที่มาทำเป็นบอสอะไรอย่างเงี้ยเพื่ออยากได้เงินเยอะๆอยากมีเงินแบบมากๆมามินก็พูดเพิ่มเติมนะคะบอกว่าส่วนตัวแล้วที่บ้านมินก็มีธุรกิจส่วนตัวนะคะในเรื่องของวัสดุก่อสร้างแล้วก็อสังหาริมทรัพย์อ่ะจริงๆคือมินไม่ได้พูดแบบนี้ที่แบบเป๊ะๆนะแต่จะสื่อสารควบรวมไปว่ามินพูดประมาณว่าคือที่บ้านมินน่ะก็พอมีมากไปอยู่แล้วอะไรเงี้ยกับการที่มินมาเป็นบอสหรือว่าเป็นพรีเซนเตอร์ของ The Icon Group เนี่ยคือมินไม่ได้แบบโอ้โหมั่งมีแบบก้าวกระโดดมินไม่ได้แบบโอ้โหเป็นค่าพรีเซนเตอร์เป็นสิบเป็นร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะจะสื่อว่ามินเนี่ยก็ค่อนข้างมีฐานะดีตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ถ้าสมมุติว่าเนี่ยธุรกิจเนี่ยธุรกิจของ The Icon Group เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบหมิ่นเหม่หรือว่าอะไรที่มันแปลกไปอ่ะมินก็ไม่รับแน่นอน และมินก็เล่าเพิ่มเติมนะคะ บอกว่าก่อนที่จะรับตัวเนี้ยงานเนี้ยคือมินก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่มากๆ แล้วมินก็ไม่ได้แบบ say yes เลยแบบว่าเฮ้ยเนี่ยมาให้เป็นบอสด้วยมาให้เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยมินไม่ได้แบบโอเคโอเค รีบรับเลยไม่ใช่บอสพอนะคะ คือเป็นคนที่แบบตามมินตลอดว่ามินโอเคไหมหรือมินอะไรยังไงก็คือแบบมีการติดต่อสื่อสารกัน ในเรื่องของสัญญานะคะ คือมินเนี่ยเริ่มเซ็นสัญญาวันที่ หนึ่ง มีนาคมปี หกหก สัญญาปีต่อปีค่ะ ก็คือจะจบวันที่ หนึ่ง มีนาคมปี หกเจ็ด ซึ่งในตัวสัญญานะคะ ระบุไว้ว่าถ้าไม่มีการบอกเลิกก็คือจะเป็นการดำเนินการต่อไปในเรื่องของปีต่อปี และปัจจุบันที่มีปัญหาแบบนี้นะคะ มินก็ขอยุติบทบาทนะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ในเรื่องความรู้สึกส่วนตัวคือมินบอกว่ามินตกใจมาก ไม่เคยรู้เรื่องราวแบบนี้มาก่อน เพราะสินค้าของ The Icon Group นะคะ คือมินเนี่ยก็ลองใช้เอง และให้คนที่บ้านใช้ด้วย ให้คนที่บ้านกินด้วย มินบอกว่าถ้ามินรู้ว่ามันไม่โอเค หรือว่าใดๆ คือมินก็ไม่กล้าที่จะให้ครอบครัวทานหรือว่าลองใช้ลองกินแน่นอน ซึ่งปัจจัยใหญ่สำคัญนะคะ ที่ทำให้มินเนี่ยได้ say yes นะคะกับ The Icon Group ก็คือมินบอกว่ามินเนี่ยไม่ได้เป็นคนแรกที่เป็นพรีเซนเตอร์อย่างที่มินบอกนะคะว่า The Icon Group เนี่ยเปิดมา หก ปี มินอ่ะเพิ่งเข้ามาเป็นคนแบบ ที่ได้เข้ามาปีกว่าเองอะมินก็เห็นพี่ๆพรีเซนเตอร์ต่างๆ คือมีดารงดาราคือมาเป็นพรีเซนเตอร์เยอะมากๆ และมินก็มีcriteria ในใจด้วยสำหรับการรับงาน อ่ะหนึ่งมีดารามีพรีเซนเตอร์อะไรที่เขาแบบว่าเป็นพรีเซนเตอร์มาก่อนหน้าอยู่แล้วสองคือสคบรองรับนะคะ มีรางวงรางวัลต่างๆ พร้อมกับมินเนี่ยก็ตรวจสอบในเรื่องของการจ่ายภาษีของบริษัทด้วย มินบอกว่ามินก็ไม่ได้รับงานง่ายเหมือนกันนะ คือมินก็ต้องตรวจสอบอะไรอย่างเงี้ยต่างๆ เยอะเหมือนกัน เขาก็จ่ายภาษีเป็นหลักแบบร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ย finally ขมวดปมนะคะ คือมินก็บอกว่ามินเนี่ยขอยุติบทบาทการทั้งเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็เป็นผู้บริหารฝ่ายสื่อสารองค์กรนะคะ เลยนะตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ส่วนเรื่องของความต่างๆ ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ คนล่ะคะเคยเห็นแบรนด์ของ The iCon Group บ้างไหมลองคอมเมนต์บอกทีนะคะเราเคยเจอกระแสดราม่าของ The iCon Group บ้างหรือเปล่า ส่วนตัวมุกนะ เจอมาเนี่ยดราม่าของ The iCon Group เนี่ยเจอมาไม่ต่ำกว่า สาม เดือนแล้วนะคะ คนคิดเห็นยังไงบ้างลองคอมเมนต์บอกทีค่ะชอบคลิปอะไรข่าวแบบนี้นะคะฝากกดไลค์และกดติดตามให้มุกด้วยนะคะ จะได้มาเจอกันบ่อยๆค่ะ